สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องของกิจกรรม การจัดเก็บของใช้ส่วนตัวค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราจะมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูหัวข้อเรื่องการจัดเก็บของใช้ส่วนตัวกันเลยนะคะ ของใช้ส่วนตัวคืออะไรคะนักเรียน ใครตอบคุณครูวันได้คะ ค่ะ ของใช้ส่วนตัวที่นักเรียนรู้จัก ยกตัวอย่างสิคะ เช่น โอเค แปรงสีฟัน อะไรคะ หวี ผ้าเช็ดหน้า อะไรอีกคะ แก้วน้ำ อะไรอีกคะ ใกล้ๆตัวนักเรียนเลย ดินสอ ไม้บรรทัด ดินสอสีค่ะ ถูกต้องค่ะ เอาล่ะ เมื่อนักเรียนมีอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวของนักเรียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เมื่อนักเรียนใช้เสร็จแล้ว นักเรียนควรทำอย่างไรคะ ใครจะเป็นคนตอบคะ ถูกต้องค่ะ เราควรเก็บเข้าที่ และจัดวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถูกต้องค่ะ เพื่อประโยชน์อะไรคะ ค่ะ หยิบใช้ได้สะดวก และก็ป้องกันไม่ให้สูญหายใช่ไหมคะ และช่วยให้บ้านเราสะอาด ถูกต้องค่ะ เอาล่ะค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่องการจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนกันเลย อุปกรณ์การเรียนคืออะไร อุปกรณ์การเรียนก็คือ สิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในการเรียนนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ ใครตอบได้คะ หนังสือ สมุด ดินสอ และก็ไม้บรรทัด ยางลบ อะไรอีกนะ ที่เราใช้ในวิชาศิลปะ อะไรเอ่ย ที่นักเรียนชอบเอามาปั้นเล่น ค่ะ ดินน้ำมันนั่นเอง สิ่งเหล่านี้นะคะ จำเป็นต้องจัดเก็บให้เรียบร้อย เพื่อให้สะดวกนะคะ ต่อการหยิบใช้ในการเรียน ในการสอน ในคาบต่อไป เรามาดูตัวอย่างการจัดเก็บหนังสือและสมุดกันเลย หนังสือเรียน ทุกคนมีอยู่แล้ว เราควรตั้งเรียงเป็นแถวไว้บนโต๊ะ โดยมีที่กั้นหนังสือนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้หนังสือล้ม ส่วนสมุดปกแข็ง วางไว้ด้านล่าง แล้วก็วางสมุดปกอ่อนไว้ด้านบน ทีนี้เรามาดูหัวข้อการจัดเก็บเครื่องเขียน เครื่องเขียนนี้นักเรียนทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ เครื่องเขียนที่ใช้เป็นประจำ เอาล่ะ ใครจะตอบได้ ยางลบ ไม้บรรทัด ดินสอ หรือสีต่างๆ เรามีวิธีการเก็บ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะ ค่ะ เอาล่ะ เรามาดูการเก็บอุปกรณ์การเรียนเลยนะคะ เช่นดินสอและไม้บรรทัดนะคะ เราควรวางรวมกันไว้ในกล่องดินสอ หรือกระป๋องใส่นะคะ แล้ววางยางลบและกบเหลาไว้ด้านข้างนะคะ เพื่อการสูญหาย ต่อไป ดินสอสีนะคะ แล้วก็สีเทียน แล้วก็สีชอล์ก เราควรเก็บใส่กล่อง แยกตามชนิดของสี ส่วนดินน้ำมัน นักเรียนมีวิธีเก็บอย่างไรคะเมื่อใช้แล้วนะคะ เราควรเก็บใส่ถุงหรือกล่องพลาสติก ให้มิดชิดนะคะ เพื่อเราจะนำมาใช้ในการเรียนในคาบต่อไปได้ หัวข้อต่อไปนะคะก็คือการจัดเก็บภาชนะใส่อาหารสำคัญมากเลยนะคะนักเรียนหัวข้อนี้ เมื่อนักเรียนรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ควรจัดเก็บถ้วยจาน รวมทั้งช้อนส้อมและแก้วน้ำ เพื่อนำไปล้างหรือทำความสะอาดและจัดเก็บโดยคุณครูวันเนี่ยมีหัวข้อที่อยากจะแนะนำนักเรียนให้ปฏิบัตินะคะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนต้องรวบรวมภาชนะใส่อาหาร โดยแยกแก้วน้ำไว้ต่างหาก และไม่วางซ้อนกัน หัวข้อที่สอง ใช้ซ้อนกวาดเศษอาหารในจาน แล้วก็ใส่ถุงมัดให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำภาชนะรองรับ รวบช้อนและส้อมวางในจานหรือถ้วย หัวข้อที่สาม การยกภาชนะไปล้างที่อ่างล้างจานเนี่ย ซึ่งคุณครูวันก็จะเห็นเป็นประจำนะคะ ส่วนมากจะเป็นผู้ปกครอง หรือคนในครอบครัว ที่เป็นผู้ใหญ่กว่านักเรียนนะคะ จะเป็นผู้มาทำ เพราะเราเป็นเด็กอาจจะทำให้ภาชนะหลุดมือแตก แล้วก็ทำความเสียหาย หัวข้อที่สี่นะคะ นำถ้วยจานที่ล้างแล้วไปคว่ำบนที่คว่ำจาน ผึ่งแดดให้แห้ง แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูหัวข้อเรื่องการจัดเก็บของเล่นกันนะคะ ของเล่นเมื่อนักเรียนเลิกเล่นแล้ว ควรทำอย่างไร ค่ะ ควรจัดเก็บให้เรียบร้อย เพื่อจะได้หยิบมาเล่นได้ง่ายขึ้น ช่วยป้องกันไม่ให้ของเล่นของนักเรียนแตกหัก และยังเป็นการรักษาของเล่นไม่ให้สูญหาย คุณครูวันมีตัวอย่าง วิธีการเก็บของเล่น มาให้นักเรียนนะคะ ดูสามข้อด้วยกัน หัวข้อที่หนึ่ง ก็คือจัดหาอุปกรณ์สำหรับการจัดเก็บ เช่น ใส่กล่อง หรือใส่ตะกร้า หัวข้อที่สองค่ะ จัดวางไว้เป็นกลุ่ม เช่น ตุ๊กตา ลูกบอล นะคะ ควรแยกไว้เป็นหมวดหมู่ ต่อไปหัวข้อที่สามนะคะ จัดวางไว้บนชั้นนะคะ แยกประเภทให้เห็นชัดเจน เวลานักเรียนอยากเล่น ก็หยิบมาเล่นได้ง่ายขึ้นค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ การจัดตู้หรือชั้นวางรองเท้านั่นเองค่ะ รองเท้าเป็นเครื่องแต่งกายที่จะต้องจัดเก็บไว้ในตู้ หรือวางบนชั้นให้เรียบร้อย เพื่อความสะดวกในการหยิบใช้ โดยมีวิธีการจัดเก็บดังนี้ หัวข้อที่หนึ่ง จัดวางรองเท้าไว้ชิดผนังใกล้กับประตูเข้าออกของบ้าน ซึ่งเป็นที่ระบายอากาศได้ดี หัวข้อที่สอง ควรแยกวางชั้นรองเท้า โดยจัดแยกเป็นพวกๆนะคะ ได้แก่รองเท้าสำหรับใส่ไปโรงเรียน รองเท้าสำหรับไปเที่ยว หรือรองเท้า สำหรับไป ออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬานั่นเอง หัวข้อที่สาม ก่อนจะเข้าบ้าน ให้นักเรียนถอดรองเท้าก่อน แล้วเคาะเศษหินเศษดินหรือสิ่งสกปรกที่ติดอยู่กับรองเท้า ออกให้หมด แล้วนำไปวางบนชั้นวางรองเท้าให้เรียบร้อย ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูเรื่องการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ ตู้ และชั้นวางหนังสือกันนะคะ เอาล่ะค่ะนักเรียน การจัดโต๊ะ ตู้ และชั้นวางของในบ้านหรือในห้องเรียนของนักเรียนนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงความเป็นระเบียบ เรียบร้อย และความสะดวก และความสวยงาม เพื่อให้ห้องเรียนเราน่าอยู่ และบ้านของเราน่าอยู่ ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ ตู้และชั้นวางหนังสือ เมื่ออยู่ที่บ้าน นักเรียนควรจะปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ปกครองเกี่ยวกับการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ ของตนเอง เพื่อจะได้มีที่ส่วนตัวสำหรับอ่านหนังสือ ทำการบ้าน หรือเขียนงานที่นักเรียนชอบ การจัดโต๊ะเขียนหนังสือมีวิธีการ ที่หลากหลาย เรามีวิธีการปฏิบัติ คุณครู อยากจะแนะนำ นักเรียนนะคะ ตามขั้นตอน เรามาดูกันเลยนะคะ หัวข้อที่หนึ่ง หาบริเวณมุมห้องเพื่อตั้งโต๊ะนะคะ เตี้ยๆบนพื้นนะคะ ตั้งตู้หรือชั้นวางหนังสือไว้ข้างๆ หรือวางหนังสือ และสมุดบนโต๊ะ โดยมีที่คั่นหนังสือกั้นไว้เพื่อสะดวกในการหยิบใช้ หัวข้อที่สอง ควรมีโคมไฟเล็กๆ ตั้งไว้ที่โต๊ะของนักเรียน เพื่อให้มีแสงสว่างเพียงพอ สำหรับการอ่านหรือเขียนหนังสือในเวลากลางคืนใช่ไหมคะ เอาหัวข้อที่สาม ถ้าบ้านมีพื้นที่กว้างขวาง นะคะ บ้านของนักเรียนบางคน นะคะ จะมี บริเวณแตกต่างกัน บางคนก็กว้าง บางคนก็แคบนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนควรหามุม ที่มีแสงสว่างเพียงพอ ตั้งโต๊ะและเก้าอี้นะคะ เพื่อสายตาเราจะไม่เสียนะคะ จะได้ดูตัวหนังสือให้ชัดเจน ต่อไป อะไรคะ ช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ อ๋อค่ะ ถ้ามีตู้หรือชั้น ควรใช้ที่คั่นหนังสือ จัดหนังสือ และสมุดแยกออกจากกันนะคะ แล้วหันสันหนังสือออก เพื่ออะไรคะ เพื่อสะดวกในการหยิบใช้นั่นเอง แล้วสมุดหนังสือของนักเรียนน่ะ จะมีความเป็นระเบียบนะคะ เรียบร้อยแล้วดูสวยงามค่ะ เอาข้อต่อไปข้อที่ห้านะคะ อะไรคะ ตรงนี้สำคัญมาก เราควรมีอยู่ที่ ใต้โต๊ะนักเรียนนะคะ ถังขยะค่ะ สำคัญมากเลยนะคะ เราควรมีถังขยะไว้ข้างๆโต๊ะสำหรับทิ้งสิ่งของที่นักเรียนไม่ใช้แล้วนะคะ เราควรจะนำมาทิ้งที่ถังขยะเพื่อความสะอาดเรียบร้อย เอาล่ะทีนี้คุณครูมีเคล็ดลับจะบอกนักเรียนนะคะ ใน การทำความสะอาดชั้นวางของของนักเรียน ก่อนที่นักเรียนจะทำความสะอาดชั้นวางของหรือโต๊ะตู้ของนักเรียนนะคะ นักเรียนต้องทำยังไงคะ ค่ะ ต้องเอาสิ่งของบนชั้น ของนักเรียนออกก่อน เพื่ออะไรเอ่ย ค่ะ เพื่อนักเรียนจะปัดฝุ่น เช็ดถู ทำไมคะ ได้สะดวกนะคะ และก็ง่ายขึ้นค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ การจัดเก็บของเล่น อีกหัวข้อหนึ่งนะคะ การจัดเก็บของเล่น ทำยังไงดี นะคะ นักเรียนเมื่อเล่นเสร็จแล้ว นักเรียนก็ไม่จำเป็นจะต้องเก็บของเล่นวางไว้ที่ไหน ที่พื้นเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่นักเรียนสามารถทำไงอีก ค่ะ เก็บของเล่นต่างๆนะคะ ใส่ไว้ในกล่องหรือลังใหญ่ๆ ก็ได้นะคะ เพื่อจะดูได้ สวยงามและเป็นระเบียบ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอเรื่องการจัดเก็บของใช้ส่วนตัวกันไปแล้ว นักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างคะ ใครตอบได้ ค่ะ เมื่อใช้ของใช้ส่วนตัวเสร็จแล้ว นักเรียนควรเก็บเข้าที่ และจัดวางให้เรียบร้อย เพื่ออะไรคะ ค่ะ เพื่อให้หยิบใช้ได้สะดวก และป้องกันการสูญหายค่ะ เอาล่ะ จากนี้ไป นักเรียนอย่าลืมทำใบกิจกรรม ตามที่ครูกำหนดนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย